ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆครับสำหรับเย็นวันจันทร์ที่ 7 กันยา 2563 ก็ตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่ 16:28 นาทีสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆอีกเช่นเคย ทุกวันนี้ไม่มีเวลาจะทำคลิปยาวนะครับ <laughs> คือยังไงอะผมรู้ว่าคลิปยาวท่านก็ไม่ดูให้จบหรอกผมก็เลยทำคลิปสั้นๆบวกกับผมมีเวลาน้อยด้วยไง ก็ไปได้ทริคดีๆมาจากน้องชายให้เครดิตน้องชายผม คือการต่อท่อคือท่อเวลาที่เราใช้งานมันจะเป็นเศษพวกแบบเนี้ยที่เราตัดทิ้ง แล้วเราจะมาต่อให้มันยาวใช่ไหมปกติเราจะใช้เป็นข้อต่อตรง ข้อต่อตรงราคาเขาค่อนข้างที่จะแพงจัดว่าแพงเอาเรื่องเลยครับ แถวบ้านผมขายตัวละ15 1 นิ้ว15 ถึง 20 บางร้านมี25ก็มีนะครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่แกขายสร้างตึกหรือเปล่านะ <laughs> ก็สำหรับเทคนิคนี้ก็คือการ ลนไฟลนไฟท่อก็คือเป็นการบานปลายเหมือนท่อเราซื้อมาสำเร็จรูปก็จะมีแบบบานปลายกับไม่บานปลาย ถ้าไม่บานปลายเราก็จะ ใช้ข้อต่อตรงเนาะเป็นตัวเชื่อมต่อ ซึ่งราคาเขาจะถูกกว่าตัวบานปลาย ก็ เครื่องมือทำมาหากินเราก็จะมีไฟแช็ก ขาดไม่ได้เลยไอ้นี้กาว แล้วก็ อันนี้ ใช้ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด <laughs> ที่จริงไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับก็คือ เราจะดันเข้าเอาไว้ดันเข้าเพื่อที่จะให้มันบานปลาย แล้วเราค่อยสวมท่อไปเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อันสุดท้ายคือครีม <laughs> อันนี้ก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมเอามาไว้เปิด กาวเฉยๆก็มาเริ่มกันเลยครับสำหรับการบานปลาย เป็นการต่อแบบไม่ต้องไปพึ่งข้อต่อตรงแต่ใช้งานดีเหมือนกันครับน้ำไม่รั่วผมลองดูแล้ว ก็เราจะเอากาว ก็คล้ายๆกับการลน คล้ายๆกับการลนก่อนหน้านี้ที่ผมพาทำก็คือ การถอดPVC ก็เป็น ในส่วนของพวกนี้ เอาตัวต่อมาใช้คืนที่จริงต่อตรงก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วนะทุกวัน <laughs> คือแพงมากแพงเอาเรื่องเลยเราก็จะมาทำแบบนี้ ทากาวลงไปปุ๊บก็จะเผาไฟ เผาแบบนี้เลย ก็รอจนไฟมันดับหรือว่าจะดับเองก็ได้แต่ผมจะเน้นรอให้ไฟดับ ก็หมุนหมุนมันไหนก็ดีครับ ให้มันแบบร้อนทั่ว เวลาเราเผาไปปุ๊บท่อเขาจะอ่อนใช่ไหม เราก็จะเอาตัวนี้มา เพื่อที่จะบานปลาย ก็คือบานนิดหนึ่ง ปุ๊บเราก็จะเอา ท่อตัวเนี้ยสวมเข้าไป อันนี้ผมบานไม่เยอะ โอเคครับ ต้องกดแรงๆหน่อย ให้มันบานใหญ่ๆโอเค ก็ประมาณนี้ครับ อุ้ยร้อน ลืมตัว โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ นี่ คือถ้าอยากให้มันลงไปลึก เพื่อนๆก็ทากาวให้มันลึก ที่จริงก็แค่นี้มันก็อยู่นะครับ แล้วก็ถอดออกมา นี่ถอดออกมาปุ๊บ ทำความสะอาดมันใหม่ แล้วก็อัดกาว เพราะว่ามันจะมีคราบที่เราเผาอะครับ ส่วนของผมก็คราบดินดีๆนี่แหละ นี่ก็เป็นการบานปลายแล้ว ไม่จำเป็นต้องซื้อข้อต่อ ก็จะเอาตัวนี้มา กาวทานิดนึง คือมันค่อนข้างที่จะรั่วยากนะครับ มันก็คล้ายๆกับ ตัวท่อบานปลาย เพราะว่า เราเผาปุ๊บ เราเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์เลยไง เราเอาตัวท่อ1นิ้วเหมือนกันเนี่ยมาเป็นเกณฑ์เลยก็ มันค่อนข้างที่จะแน่น คล้ายๆกับพวก บานปลายเลยแต่ทรงไม่ค่อยสวยเท่าเขา <laughs> ยังทำขายไม่ได้ครับแบบนี้ โอเค นี่ ก็พร้อมใช้งาน ทากาวให้นิดหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเทสดูอีกชิ้นหนึ่งกันครับ ก็ตัวนี้ผมลองบานดูเป็นท่อที่ผมถอยรถเหยียบ <laughs> แตก โอเค เดี๋ยวผมหาชิ้นสั้นๆก่อนของผม เอาเป็นตัวนี้แล้วกันครับจะบานให้ดูอีกครั้งหนึ่งก็คือเป็นการบานแบบ ไม่ต้องใช้ตัวนี้เป็นตัวเปิด ทาง ก็คือจะ เอาเพื่อนมันนี่แหละ ทิ่มลงไปเลย เอาอันนี้ดีกว่า มันสะอาดกว่า <laughs> อันนี้ดินมันค่อนข้างที่จะเยอะครับ ในนี้ก็คือดินค่อนข้างน้อยกว่าตัวนี้ โอเค คืออยากให้มันบานลงลึก เราก็ทากาวลึกๆ ให้มัน ลนได้เยอะครับ ถ้าอยากเอาเข้าลึกนะครับ นี่ ตัวนี้ผมจะทำแบบลึกๆหน่อยให้เพื่อนๆดู เผื่อใครแบบกลัวมันรั่ว ที่จริงเราอัดกาวไปมันก็ไม่รั่วแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้ผมจะเอาท่อเสียบลงไปเลยนะ คือกรณีที่หน้างานมันก็คงไม่มี ขวดอะไรเนี่ยโสมอิมซัมหรอก <laughs> คืออาจจะอยู่ทุ่งนาแต่ท่านก็ไม่กินเครื่องดื่มมันก็ไม่มีนะ ก็จะเอา นี่เราจะเอาแบบนี้เลย ก็ได้เหมือนกัน นี่ อันนี้ผมทากาวลงไปลึกนะครับ นี่ท่านจะเอาลึกขนาดไหนล่ะ นี่เห็นไหม มันก็จะลงไปลึก พอเราบานเสร็จเราก็กดตรงนี้หน่อยเพื่อที่จะให้มันฟิตพอดี นะมันก็ร้อนๆหน่อยนะครับ ถ้าอยากให้แบบฟิตมากๆเราก็หมุนดู เพื่อที่จะให้มันถอดเข้าถอดออกได้ง่าย นี่ตัวนี้เกือบเหมือนของเขาขายแล้วนะครับ ค่อนข้างออกมาดี <laughs> แล้วก็ลองเสียบดูใหม่นี่ ใส่ได้ครับสองข้างเลย ทางนี้ก็ได้ นี่ นี่ครับ ข้อต่อบานปลายแบบประหยัดงบไม่ต้องไปเสีย15 บาท20 บาทเพื่อที่จะไปซื้อข้อต่อตรงแบบนี้ <laughs> ก็เป็นการ diy นำมาประยุกต์ใช้ ก็ตัวนี้เป็นท่อ1 นิ้วนะก็คือ เล็กแบบนี้ก็สามารถที่จะทำได้เหมือนกันแต่ เล็กแบบนี้เราก็มีอีกวิธีหนึ่ง ที่จริงมันก็บานได้นะครับ แต่เวลาเผาไปมัน ค่อนข้างอ่อนไหวมากแล้วเวลาเราทิ่มไปอ่ะถ้าเป็นท่อบางเหมือนตัวเนี้ยท่อบาง มันชอบแตก มันชอบปริออกไวอะไรแบบเนี้ย คือมันแตกค่อนข้างไว ก็สำหรับ พวกสี่หุ่นตัวนี้เป็นสี่หุ่นนะครับ ก็คือถ้าพวกท่อ1 นิ้วอะไรพวกเนี้ยที่เป็นท่อบางมันก็บานได้หมดครับ พวกนี้ก็บานได้แต่ต้อง ใช้ฝีมือนิดหนึ่งในการบาน หรือใครไม่อยากใช้ฝีมือ เอาท่อ6 หุน อันนี้เป็นท่อสายไฟนะเอา6 หุนมาตัดสั้นๆแล้วก็ เสียบยัดลงไปเลย เดี๋ยวผมจะยัดให้ดูเนี่ยครับ ทากาวก็ยัดลงไปได้เลยก็เป็นการต่อท่ออีกวิธีหนึ่ง อันนี้มันทำได้ก็คือ6 หุนกับ4 หุนนะคือเอา4 หุนสอดเข้าไป แต่ถ้าเป็น6 หุนเราจะต่อตรง เราก็ ต้องมาบานปลายเหมือนเดิม <laughs> เหมือนตัวเนี้ยที่ผมบานให้ดู ถ้าเป็น6 หุนคือมันทำไม่ได้ เพราะว่า6 หุนไปใส่1 นิ้วแบบนี้ก็คือ <laughs> มันไม่ได้มันใหญ่เกินมัน ทำได้แค่4 หุนที่เอามาต่อ ก็คือฝั่งนี้ก็4 หุนก็สวมเข้าหากันก็ออกได้ แบบไม่ต้องบานปลาย เพราะว่า6 หุนบานปลายมันไม่ยากนะครับบานปลายก็จะคล้ายๆตัวนี้ คือทำค่อนข้างที่จะง่ายที่ทำยากก็คือ ตัวเนี้ยครับ4 หุนที่เป็นท่อบางถ้าท่อหนาก็ไม่มีปัญหานะครับ เวลาเรา ยัดแบบเนี้ย มัน ไม่แตกออก เหมือนตัวเนี้ยมันไม่แตกเห็นไหม คือเรายัดเข้ามันไม่แตกแต่ถ้าสี่หุ่นตัวบางอ่ะมันแตกตัวนี้เป็นตัวบางเหมือนกันนะที่ผมใช้ ลองดูครับขนาด โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นคลิปสั้นๆอีกคลิปหนึ่งขนาดสั้นในปาไปทั้ง9นาทีเนาะ <laughs> ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปจนจบครับก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับก็เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งก็พามาดูความแข็งแรง ว่าท่อมันจะหักไหมถ้ายาวๆเนี่ยเป็นท่อที่ผมบานเสร็จเมื่อกี้ นี่ อันนี้คือรอยต่อนะครับความยาวท่อนี้อยู่ที่ประมาณ2.50 เมตร วิ่งไปทางโน้น2.50 เมตรเพื่อนๆลองดูครับอันนี้ผมยกนะครับเนี่ยโยกแบบนี้เลย คือมันก็คล้ายๆกับ พวกข้อต่อที่เราใช้อะครับเนี่ยลองดูมันก็ไม่หักนะครับ ความลึกในการบานก็อยู่ที่ประมาณ1นิ้วนี่ ระยะ คือผมยัดลงแค่1นิ้ว ยัดลง1นิ้ว ก็ไม่หักนะครับใส่กาวเรียบร้อย พร้อมใช้งาน นี่ ก็แข็งแรงดีครับ